สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาเล่นแมป Westbound จะเป็นแมปแนวคาวบอยซึ่งมันสนุกมาก เดี๋ยวผมจะมาอธิบายว่ามันเล่นยังไงโอเคไหม มา มันก็จะเป็นแบบแนวนี้ ส่วนใหญ่คนจะนิยมอยู่ในฝั่ง นี่โอเคมาละ อันนี้จะเป็นฝั่งโจร ถ้าเกิดเรากดเราก็จะย้ายไปอยู่โจรทันที แล้วให้เรา จำคุกว่าสามีถ้าเกิดไปไทย แล้วก็เลือกเกิดที่มันเป็นจุดแดงๆ ส่วนอันนี้จะเป็นฝั่งคนที่ไม่มีวันตายเว้นโดนสัตว์ป่าฆ่า เราจะเกิดกรณีฟอร์เราจะจำคุกเพื่อสามี ซึ่งแปลไทยแย่มาก โอเค เราเกิดกรณีฟอร์เราวาร์ปไป โอเค เราก็จะมาอยู่ในนี้ เราสามารถแต่งตัวได้ แต่งตัวก็คือกดไปที่ชุด เหมือน มันก็จะมีของให้เราเลือก อย่างแรกแบบนะทุกคนผมขอ กด F คือการ มา กด Q จะเป็นถ้าเกิดกดค้างจะเป็นอย่างนี้ ก็จะมีหน้าให้เราเลือกว่าเราจะเลือกอะไร ก็จะมีปืน ที่ผมมี ธนูที่โคตรแรง แต่ต้องง้าง แล้วก็ยิง แล้วก็ สอง ที่ขุด pickaxe จะพาไปขุดทีหลัง เอาอันนี้เอาไว้ฝึกมาไป เราจะไปกัน วิธีเรียกม้าในคอมกด T ก็จะเป็นการเรียกม้า แล้วก็กด F ขึ้นม้า ส่วนในโทรศัพท์หรือ iPad จะอยู่ตรงปุ่มนี้ตรงนี้ครับ กดเหมือนจะมีรูปอะไรสักอย่างใน iPad ส่วนถ้าเกิดจะในคอมกด Shift เป็นการ canter ส่วนกดกาละ ส่วนกดอีกทีนึงจะเป็นกาละ กดอีกทีนึงจะเป็น canter เหมือนเดิม โอ้ยตัวแล้วทุกคนหนี หนี หนี หนีไม่งั้นเราตาย อย่างแรกเลยสิ่งที่เราต้องระวังในแบบนี้ก็คือเจ้าพวกกระทิง ยูบีอินโอเคตายแล้ว ตายแล้วก็จะนอนแน่นิ่งอย่างนี้ แล้วเราก็เดินเดินไป จะมีให้กด F ก็ค้างไว้ แล้วเราก็จะได้เนื้อสัตว์มาตรงนี้จะสามารถดูราคาได้ โอเค อุ้ย เปิดพ่นกัน Sing with now sing for the tea now sing for the man จริงกด space bar คือการให้มากระโดด เฮ้ย Sing with now sing for the tea now sing for the man sing for you กะว่าจะปล้นคนนี้ซึ่ง ทุกคน นี่ผมจะพาไปปล้นนะครับ เรามาอยู่ในนี้ แล้วเราก็เฮ้ยดีมากซิงมินาอุ้ยอุ้ยโดนยิง ระวังโดนยิงแล้วตายแค่นั้นแหละ แล้วก็อย่าไปอยู่แถวๆพวกนี้เยอะ งั้นโดนยิงทีเดียวมันคือซวยเลย แนะนำถ้าเกิดมีใครวิ่งไล่ตามมาให้ยิงม้า อย่างรวดเร็วเพราะว่า โอ้มากันทั้งตำบลเลยมั้งเนี่ย Sing me now sing for the tea now sing for the man I think for you sing me now sing for the tea sing for the man I think for you sing me now sing for the tea สวยแล้วโดนวิ่งไล่โดนวิ่งไล่ แนะนำคือสิ่งที่เราต้องกังวลไว้ที่สุดก็คืออย่าไป แบบนี่พวกนี้ อุ้ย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 โดนโดนโดน อุ้ยสวยแล้ว Sing me now sing for the tea now sing for the man sing for you me now sing for the tea sing for the man I sing for you sing me now sing for the tea sing for the man I sing for you ซิกแซกซิกแซกซิกแซก ซิกแซกยิงไม่โดนหรอกซิกแซกซิกแซก ซิกแซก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 อีกซิกแซกซิกแซกตาย เมื่อเสีย1 บาท เสีย1 บาทไม่ค่อยอยากกิน ไป เมา เมา ลุบไม่โดนคือมันไอ้นี่ยากมากทุกคนคือมันเกี่ยวเชือกยากมาก เกี่ยวเชือกโอ้ไม่ไหวละ ไปเลย Sing me now sing for the tea now อุ้ยอุ้ยสวยแล้วทุกคนหนีนั่นไง แง่สแกสแกรีบนี่แหละ มันแย่พวกนี้แย่มากมันจะมาดักอยู่ตรงนี้แล้วเราก็จะไปไหนไม่ได้ ไม่เป็นไรมันมีวิธีแก้ อย่างแรกคือตอนนี้ตอนกลางคืน ใส่อันนี้ไว้ก่อนเลย อย่างที่สองวิธีแก้ก็คือ เราต้องหาอะไรสักอย่างมาทำให้คือ จริงๆ ผมสามารถหิวเลือดได้แต่ขี้เกียจหิวนะ รีบๆขายก่อนชิงชิงชังชิงชิงชังชิงชู วีวีวิไปกันเลยสแกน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  เอ๊ะเดี๋ยวนะนี่ม้าอะไร ก็ม้ากากโคตรเลย แกส ซึ่ง คือพวกนี้ไม่รู้ว่าเราสามารถ yes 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 แบบคาวบอย ไว้นี้ไปแล้วจ้า เราจะไม่ ใยดี นี่จับแล้วก็กด F แล้วกด E เพื่อลบตังค์ อร่อย อร่อยมาก อืม สมอร่อยตังสุดอร่อย เราจะพอลงไป เอาออกเลย ก็ เจ็บ เจ็บเนื้อเจ็บตัว กินน้ำยาชูกำลัง ปุ๊บปุ๊บปุ๊บโอเคเลือดเต็มแล้วเย้ได้ตังค์ฟรี อิ่มอิ่ม ทุกคนดูนะสิ่งที่ผมนั่นเนี่ยวิ่งมาแล้วเฮ้ย เฮ้ยโอเฮ คือเราต้องฆ่าหมาป่าได้ให้ได้เวลามีเสียงห้างห้าง ห้างห้างห้องห้องห้องอะไรแถวแถวแถวไหนเราต้องรีบวิ่งเลยนะทุกคน นี่มันก็รีบเรียกม้าแล้วก็เพ่นหนี แต่ใครที่ต้องการเงินก็ เคตาย อย่างนั้นก็เป็นหมาป่าขาวที่กลาง หมาป่ากลาง นี่ได้ เนื้อพึ่ง เอ๊ะเหมือนจะเนื้อชิ้นใหญ่โอ้ ปานกลางไปต่อ ทุกคนผมจะทำ กวางเราไม่ต้องกลัวแต่หมาป่าต้องกลัว แน่นี่สามนัดตายสมน้ำหน้า เย่ happy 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 เฮ้ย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 ไป แก๊สแก๊สแก๊สได้เวลาขึ้นแล้ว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 ได้เวลาปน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 ได้เวลาปนแล้ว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  แล้วได้เวลา อ๋ออันนี้ไม่กลัว ชิงเชิงชงชิงเชิงชงชิงโชชิงเชิงชงชิงเชิงชงชิงเชิงชง นี่แหละสิ่งที่ผมต้องการ ที่ปวด สิ่งที่เราต้องทำก็คือเรามัดระวังตัวและอยู่ในนี้ให้เงียบที่สุด โดยการเปิดประตู ให้ครบทั้งสองข้าง เพื่อที่เวลาเราตายมันใกล้ตายแล้วได้หนีไม่ชัด แต่อย่างนึงที่เราต้องระวังก็คือ คาร์บอย เราต้องรีบไปอย่างเร่งด่วน ซึ่งเราหิวตังค์อะนะ เราก็จะรอกัน ผมหิวตังค์ ในเมื่อเรามีสิ่งที่เรียกว่านั่นแหละ ที่เห็นแกนะมา เกิด ไม่เปลืองเลยการยิงกระสุน ยิ่งถ้าเกิดเราจะดีใจยิ่งกว่าก็คือเจอสัตว์หายากแล้วไม่มีใครอยู่แถวนั้นรีบฆ่า สัตว์หายากจะตัวใหญ่แปลกๆแล้วก็สีแปลกๆจากธรรมชาติซึ่ง อาจจะไม่ได้เจอ เราอาจจะยังไม่ได้เจอ โอ้ my god ตังฟรีๆใครๆก็ชอบ ตังฟรีๆใครๆก็ชอบ อ่ะ what โอ้ my god หมีดำ ไม่อยากได้ ก็อยากได้อยู่นะแต่ แค่มันมีคน แก๊ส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 ดูไม่มอง แก๊สแก๊สแก๊ส ปิงปิงปิงเฮ้ยมันมีเยอะไปแล้วหรือว่าบั๊กเฮ้ย เยี่ยมไปเลย ไปเถอะ เรียกมา มาอยู่ไหนโอ้มา น้องมา เป็นไรไป โตมีคนต้องการค่าหัวผมเยอะมาก นี่ต้องการ รางวัล48 บาทถ้าเกิดใครฆ่าผมได้ ถ้าฆ่าผมได้ที่48 บาทเลยนะ อ้าหมี ไหนดูสิหมีอะไรโอ้หมีธรรมดา ใช่ไหม ใช่จริงด้วยหมีธรรมดาแถมเป็นหมีโสโครก หมีกับปาก กังกัง แงสแกสแกสแกดูวิ่งโง่ แกสแกส อืม อะไร มอง แกสแกสแก หยุดกาลาบก็ดี เราต้องไปอย่างเงียบสนั่นไม่ให้ใครรู้ ก่อนไปเดินแวบๆดูสิ ไม่มีใครอยู่ยอดเยี่ยม ก็บ้าแหละ ไม่มีใครอยู่ก็บ้า เจอแก๊สแก๊ส อุ๊ยอุ๊ยแรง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 เหมือนกันนะเนี่ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเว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 ้ยนั่น สวยแล้ว โดนจับ ชีเรียกมาไม่โดนจับใช่ไหมไม่เป็นไร ดูสิ่งที่ผมทำรีเรียกตัวจบ ของหายไม่เป็นไรไม่ จำคุกใช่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  นี่เกิดแล้วอ่ะเดี๋ยวก่อนอ๋อ เดี๋ยว เกือบฮะจริงๆอะ อย่างแรกคือเราต้องซื้อสิ่งนี้ยาสุขภาพ อร่อย ซื้อเรียบร้อยแล้วเราก็มาดูกันว่าเรา ดูสิ ไหนดูสิปืนไหนเป็นปืนที่แรงที่สุดของผม ว้าว ว้าว Well for you a thousand times I got volume วันนี้เราจะมากินบาร์บีคิวสิ่งนี้กัน โอเคไป โอ้เราจะมากินบาร์บีคิววันนี้กันครับทุกคนตอนนี้เราครับเรากำลังนั่งกินกันอย่างอร่อยอร่อยแล้วผมก็ตุยเย่ไปเรียบร้อยแล้วสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับท่านผู้ชม สวัสดีครับ